นี่ก็รถเสียมิมนะครับ ผู้จัดงานนะครับ หรือบ้านญาติพี่น้องแกนะครับ ผมว่าล่วงครับ ล่วงแน่นอนครับคันนี้ โอ้โห รอดอีกครับ
นี่กันนิ่มๆอยู่
อ่ะ จวดต่อครับจวดต่อ ทางหินทางซ้ายครับขึ้นมาได้เลยเนาะสีเนาะนู่นครับยังเหลืออีกหลายคันครับ เอาดูเสี่ยโจ้ครับเสี่ยโจ้มาแล้วครับเสี่ยโจ้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเสี่ยโจ้
เฮ้ยถอยถอยเฮ้ย
โอ้ไม่ไหวครับเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ เรียบร้อยเรียบร้อย
ฮะพี่พี่มิมหาโซ่มาดึงข้างหน้า
โซ่ขาดไปแล้วครับ
ขาดก็มัดได้อยู่
โซ่โซ่
เรียบร้อยครับรถเสี่ยโจ้ครับ
โซ่ เอาโซ่หน่อยโซ่กับรถเนี่ย เออ โซ่กับรถเนี่ยโซ่
พี่พี่ เดี๋ยวเฮ้ยผู้โซ่มาแล้วผู้โซ่มาแล้วผู้โซ่มาแล้ว จมครับรถเสี่ยโจ้ครับ หายโลเลยครับ ดึงถอยอย่างเดียว
จะตุกโซขาดอีก
ท่าอะไรนี่เสี่ยโจ้ เขาเรียกว่าท่าอะไร
อ่ะผู้โซ่ผู้โซ่คันแรงครับมาช่วยมาช่วยเหมือนเดิมครับ กำลังรัดโซ่อยู่ เสียท็อป ครับแมคโครครับ
เอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อน
สบายครับสบายครับ เข้าตรงถอยไกลๆดิ ครับ อ่ะ เดี๋ยวผู้โซ่ดึงครับผู้โซ่ดึงครับ รถเสี่ยโจ้จมมิดล้อเลยครับจะขึ้นไหมมาลุ้นกัน มาหยอกมาหยอกผู้โซ่แต่เนาะมาด้านนี้ โอ้โห เปลี่ยนร้อยเปลี่ยนร้อย แก้วครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวถ่ายมาคู่กัน ถ่ายมาคู่กัน ดังระเบิดเลยเฮา มันมีคนขับบ่ มีบ่มีคนดึง นี่ครับ จุดจบของรถแรง แรงไหม
แรง
อ่ะ แรงไหม
จัดแบบนี้เด้อเสียเบียร์เด้อจัดแบบนี้เด้อ
อ่ะ โอ้สุดจัดเลยครับ
จัดแบบนี้เด้อ
บอกเลยครับขั้นต่อไปผมต้องเอาฟูโซมาต่อเลยแหละครับ แรงมากครับ
แรงมากนะ
ข้างหน้ามันมีที่เกาะ มันไม่มีที่เกาะ เสี่ยโจ้จะโดนล้วงตูดแล้วครับตอนนี้ พี่มันจะไปโดนไฟท้ายป่ะพี่
เอาแต่ไปท้ายผมไปเด้อ เรามาดูนะพี่น้อง อุ้ยฟังคุณขาด สบาย ขาดเด้อ
บ่ขาดดอกบ่ถือดอกเลย
ไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว โอเคครับ ไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันไม่ขึ้นครับมันเออ
ดึงถอยหลังได้อยู่ เอาแมคโครดึงถอยหลัง
ไอ้ยืดยืดมือสุดปุ๊บพ่อก้อนนี่แล้วตัวเดินยางมาได้บ่ ลอง ผมมามันชี้แห้งกลัวนะ ฮะ ไม่เรายืดมือสุดนะพี่ใช่ไหมแล้วเราก็เอามือเกาะเออแล้วก็เราใช้ตัวเดินเดินเลย ใช่ไหม ผมว่ามันจะแรงกว่าเรายก นั่นแหละ ครับมันแรงอยู่ เดี๋ยว เอา เจ๊ไหนอ้อมเหรอ แมคโครดึงไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวแมคโครลงมาดึงข้างล่างครับ มาดูว่าจะดึงขึ้นไหมเพราะว่าดึงไปข้างหน้ามันไม่ไปครับมันมันจมลึกครับ เออมันติดเพลากลางเนาะ เดี๋ยวรอรอชมครับรอชม เอาลองดันดูก่อนก็ได้ครับเผื่อมันขึ้นนะ
เสียงดีหรือเปล่าคะนี่
สรุป
มาแอบซุ่มเมียเขาอยู่นี่บ่
ตักซ้ายออกนะครับ ตักซ้ายออกก็ น่าจะขึ้นได้ครับเอ่อคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
โอ้
แต่แต่